เห็นประชาชนเป็นคนโง่ อยู่มาตั้งเท่าไหร่แก้ไม่ได้ แหมพอจะมาเป็นรัฐบาลใหม่หาเสียง โอ้โห เก่งกาจสามารถ ค่าไฟนี่เขาล้อกันว่าร้อนๆอย่างเงี้ยเห็นบิลแล้วก็หนาวเองคือมันแพงขึ้นมามาก ฉะนั้นพอรู้ว่านี่คือจุดอ่อนที่คนต้องการให้แก้พรรคการเมืองทั้งหลายตอนนี้ก็ออกมาแก้ปัญหาราคาน้ำมัน ราคาก๊าซราคาพลังงาน ถ้าพรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมาก่อน ออกมาหาเสียง ผมไม่ว่าหรอกครับ เห็นหลายพรรคก็ขึ้นป้ายตามเสาไฟฟ้าราคาน้ำมันค่าไฟ2.50 บาทก็ขึ้นป้ายขึ้นไปเถอะครับ ไม่ว่าเพราะเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลมาก่อน และเขาไม่ได้กำลังนั่งเป็นรัฐบาลอยู่ แต่นี่พรรคที่เป็นรัฐบาลมาบริหารเรื่องนี้มาแก้ปัญหาเรื่องนี้มา อยู่มาตั้งเท่าไหร่แก้ไม่ได้แหมพอจะมาเป็นรัฐบาลใหม่หาเสียงโอ้โห เก่งกาจสามารถแก้ได้ขึ้นมาเชียวอย่าเห็นประชาชนเป็นคนโง่ครับพวกคุณกินข้าวพวกผมก็กินข้าวกินข้าวเหมือนกันไม่ได้กินแกลบกินลำฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยจะต้องพูดกันให้ตรงๆให้หนักแน่นว่าถ้าคิดว่าจะทำได้ทำไมไม่ทำไอ้ปรับโครงสร้างแก้สัญญาเนี่ยมันทำได้แต่คุณก็อ้างเหตุว่าไม่ทำแล้วถ้าทำไม่ได้ แล้วทำไมหยิบมาหาเสียงฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนอย่างเราเราต้องรู้ให้เท่าทันแล้วต้องสั่งสอนนักการเมืองว่าอย่าเห็นประชาชนเป็นคนโง่ผมเนี่ยแก่แล้วผ่านการเลือกตั้งผ่านการหาเสียงแบบนี้มาแล้วหลายรอบผมรู้ว่าเวลาหาเสียงจะต้องพูดยังไงแต่ว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงสิครับผมแก่แล้วผมก็ไม่อยากให้ลอยถูกหลอกกับเขาไปด้วยฉะนั้นวันนี้มาขีดเส้นใต้เตือนพรรคการเมืองว่าเวลาจะหาเสียงเนี่ยถ้าทำได้จริงทำทั้งหมดที่พูดมาได้จริงผมที่ด่ามาทั้งหมดขอถอนแล้วจะขอแสดงความนับถือจริงด้วยแต่ถ้าทำไม่ได้หยุดอย่าหาเสียงหลอกประชาชนแบบนี้